จ้า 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 จ้าจ้า
นี่มันทำอะไรพี่
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง bigmusclegoaway ครับ วันนี้ character อย่างนี้อีกแล้วครับ เปิดตัว เอ่อ ต้องบอกเพื่อนๆว่าทุกคนนะครับ เอฟ ซี ผมจะพยายามใช้ character ต่างๆนานาครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเพื่อนจะคอยติดตามแล้วกัน ผมจะเปิดหัวมาให้มันเป็นเหมือนกับ action movie สั้นๆช็อตสักตัวหนึ่งสำหรับรีวิวอาหาร แน่นอนครับวันนี้ที่ผมเกริ่นมาก็คือจะเป็นการรีวิวอาหารตัวหนึ่งแล้วก็ วันนี้ก็คือตัวนี้ครับ กล้องซูมมาครับ
อ่าอันนี้คืออะไรพี่
อ่า นั่นเลย เปิดเลยโชว์เลยครับ วันนี้ผมอยากกินพิซซ่าครับ แล้วก็อยากกินที่บ้าน ที่บ้านสวนเหมือนเดิม สำหรับหน้าแรกนี่ครับ
นี่นี่หน้าแรกคือน้องมะขวิด
ไอ้มะเขือไม่เกี่ยว <laughs> อันอันนี้ก็เป็นพิซซ่าที่เขาเป็น homemade นะครับเพื่อนๆก็ผมเห็นแล้วมันน่ากินน่าทานดีก็เลยลองลองสั่งมาเออกินที่บ้านแล้วก็ถือโอกาสรีวิว ผมกินเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนถามว่าผมกินอะไรยังไงบ้างนี่เลยเห็นไหมครับ
อ่า
กี่กล่อง กี่ชิ้น
หกกล่อง
ถามดู เนี่ยมื้อเดียวของผมหกกล่องหกชิ้นครับสำหรับหน้าแรกที่ผมสั่งมานี่ก็คือจะเป็นเหมือนกับทะเลทะเลนิดนึงก็จะเป็นพวกหน้ากุ้งอบชีสครับ กุ้งชีส
ว้าน่ากินไหม
เออดูน่ากินไหมครับ กุ้งตัวโตสี่ตัวห้าตัว แล้วข้างในนี่ยังมีเนื้ออีกนะเดี๋ยวผมจะลองรีวิวรสชาติว่าเป็นยังไง ต้องบอกว่าอันนี้เป็น homemade นะครับเขาไม่ได้เน้นทางด้านปริมาณเขาเน้นทางด้านคุณภาพวัตถุดิบนะครับ เออเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจทิ้งร้านไว้ให้ว่าเป็นอะไรอ่าอันนี้ดู อันนี้ก็ออกทะเลเหมือนกันก็คือจะเป็นหน้าแซลมอน นอร์เวย์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติว่าเป็นยังไง
แซลมอนชีส
เอออันนี้เป็นแซลมอนอบชีสนะครับชีสก็น่าจะเป็นเอ่อ นะชีสอะไรทั้งอย่างไม่พูดถึงแล้วกัน เราไม่รู้ว่าวัตถุดิบแบบไหน <laughs> ต่อไป
ชีสอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เออหน้าที่สามเพื่อนๆนี่เลยอันนี้จะเป็นไส้กรอกลมควันอย่างดีนะครับ ไส้กรอกลมควันเขาอบมาค่อนข้างแห้งอยู่นะแต่ก็นั่นแหละอบชีสเหมือนเดิม เอ่อทุกหน้าที่ผมสั่งมาจะเป็นชีสหนาๆนุ่มๆครับยืดๆเดี๋ยวลองกินดู
น่ะ ใครบอกกินเยอะแล้วอ้วนอันนี้ไม่จริง
นี่ของผมกินแล้วผมซิกแพคชัดตลอดครับนี่หน้าต่อมา เป็นปลาหมึกอบชีสครับเพื่อนๆปลาหมึกอบชีสน่ากินทีเดียว เดี๋ยวถ้าจัดอันนี้แนะนำหน้าให้เพื่อนดูก่อนว่าหกหน้าของผมมีอะไรเอ้หกชิ้นผมมีอะไรบ้าง หกอันนะครับมาอีกหน้าหนึ่งอันนี้จะเป็นหน้าทะเลรวมครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรพวกนี้แหละ
อันนี้ชีสไหม
ชีสเหมือนเดิม
โอ้โหชีสอีกแล้ว
ทุกอย่างชีสหมดไม่กลัวอ้วนครับพี่น้อง เออสำหรับคนบ้าอะไรกินยังไงก็ไม่อ้วนนี่อันนี้มาแล้วครับ แฮมข้าวโพดอบชีสเหมือนเดิมอันนี้สำหรับคนชอบกินแฮมอร่อยๆนี่เลยครับเค็มน้อยๆกิน
แฮมหรือเบคอน
อันนี้
เหมือนจะแฮมหรือเบคอน เหมือนจะเบคอนหน่อยๆหรือเปล่า
เออเหมือนจะเป็นเบคอนเนาะ
ไม่รู้จะลองชิมดูจะรู้เลย
เออจัดไปเนี่ยสามหน้าคือ
อ่านี่ครับหกหกถาดของจริงนะ ไม่ได้แบบโหโม้ทีละถาดทีละถาดหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นี่วางรวมวางไม่สวยนะเพื่อนไม่ว่ากันนะเดี๋ยวร้านที่จะว่าผมแบบไม่ว่านะ
มีอยู่สองคนนะจับกันไม่ทันนะ
ต้องขออนุญาตวาง
จับได้แค่นี้แหละ
เออ อันนี้ก็เรียวๆเพื่อนๆเอาแบบเนี่ยชีวิตจริงผมกินอย่างนี้เลยประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ทุกมื้อนะครับเพื่อนๆก็สำหรับโอกาสที่เราอยากจะเอ้ยวันนี้เราอยากจะกินเยอะๆหน่อยแต่จริงๆแล้วผมก็กินบุฟเฟ่ต์ประจำอยู่แล้วเนาะแต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ครับ โควิดผมขอเอานี้ออกนะตอนนี้เป็นบ้านสวนก็ทุกอย่างก็ ผมก็เอามกเอาแมสออกสบายใจได้เลยสำหรับเพื่อนๆแล้วก็หรือว่าน้องๆที่ไปกินอาหารตามนอกบ้านครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดเขามานั่งกินที่บ้านไม่ได้ก็พยายามสั่งเอาไปกินที่บ้านครับจะปลอดภัยที่สุดเลย เออวันนี้ผมจะขอลองเอาหน้านี่ก่อนเลยทะเลรวม
ทะเลร่วม
ชิ้นแรกมาเลยเขาตัดแบ่งมาให้ยังเออตัดแล้ว
ตัดไปเรื่อยได้กี่ได้กี่ชิ้นพี่หนึ่งหน้าเนี่ย
หน้าหนึ่งมีสี่ชิ้นครับเขาตัดมาให้สี่ชิ้นสี่ชิ้นก็คนสี่คนนั่นแหละยืดยืด
อ๋อโห
ยืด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 
ใหม่ๆเลยนะเนี่ยเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เอง
ชีสใช่เพิ่งส่งใหม่ๆผมขอโซโล่กันเลยครับพี่น้อง อือหือ หนาครับแป้งหนาสัมผัสได้แล้วแป้งหนาแล้วมีมีความยืดหยุ่นของแป้งแป้งไม่ได้หนักแป้งเบามากแล้วก็ มีชีสที่หนาครับแล้วก็ยืดยืดเลยอ่ะ
หมับเข้าให้ อือหือ เป็นจะได้
ผมไม่ราดซอสนะเขาให้ซอสให้ผงไอ้พิซซ่ามาผมไม่ไม่ราดเลยอันนี้ต้องการชิมรสชาติ
ผิวสัมผัสจนจริงๆเลย
คือรสชาติดั้งเดิมของเขาเป็นยังไงผมอยากอยากจะสัมผัสตรงนั้นมากกว่าได้บอกให้เพื่อนๆสื่อสารให้เพื่อนๆถูกคือใส่ซอสไอ้พวกซอสพริกซอส มะเขือเทศลงไปแล้วมันกลบกลิ่นหมด
อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นหน้าทะเลมีปลาหมึกมีกุ้ง
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่ได้โดดแบบ หวาน ออกมันมันมันชีสอ่ะ หอมชีสแล้วก็ มีผิวสัมผัสของเนื้อกุ้งกับเนื้อปลาหมึกอร่อย กุ้งถือว่าสดครับกรอบเด้งเลย ขออีกคำ อืมอืม มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมกัดตรงกลางตรงกลางแผ่นตรงกลาง
ไม่ ไม่โดนเนื้อ
มันโดนเนื้อแต่ว่าตรงกลางแผ่นเนี่ยรสชาติหรือว่าไอ้ผงผงพิซซ่าอะไรต่างๆที่เขาใส่ใส่มาเนี่ย มันยังไม่เยอะนี่ผมมาเจอนี่บริเวณบริเวณขอบขอบ กลิ่นชัดเจนรสชาติจัดจ้านมากอร่อยเลย อันนี้บอกเลยอร่อยเลยครับเพื่อนๆรสชาติดีมาก แถวขอบมันเขาปรุงรสมาเต็มที่เลย อืม ผมชอบแป้งนะแป้งมันจะ แป้งหนา แป้งหนาแล้วนุ่มครับแล้วก็กัดลงไปเนี่ยมันไม่เป็นร่องฟันเลยแสดงว่าใช้แป้งที่มีคุณภาพครับแป้งที่มีคุณภาพเนี่ยกัดแล้วมันต้องคืนตัวมันต้องไม่เป็นร่องฟันแบบไอ้ขนมปังที่มัน
ปัง
นุ่มๆราคาถูกๆหน่อย
มีราคามีราคาหน่อย
อืมอันนี้คือแป้งดีอยู่ครับโอเคผ่าน
ครับ
อืมผ่านนะผมขอชิ้นต่อไปนะเดี๋ยวให้มาเก็บ
อันนี้อะไรเอ่ย
ชิ้นนี้เน้นปลาหมึกครับเต็มเต็ม ปลาหมึกเยอะๆเลยครับ อันนี้เป็นหน้าปลาหมึกอบชีส ครับ ถ้าเพื่อนอยากกินชีสยืดๆนะครับคือมันเป็นเดลิเวอรี่นะเขาทำมาจากบ้านอันนี้ต้องบอก homemade ทั้งหมดเลยนะครับเขาทำมาจากบ้านแล้วก็มาเข้าเวฟสักนิดนึง เพื่อทำให้ชีสมัน มัน warm สักหน่อยแล้วมันจะยืดแล้วก็กินอร่อยมากขึ้นครับ มาผมขอก่อนเลยอันนี้เมื่อกี้รู้แล้วว่าขอบมีรสชาติมากขึ้นขอซัดขอบกันเลย อืม อืม อันนี้หน้าปลาหมึกผมบอกเลยว่ารสชาติคนละ feeling กับตัวหน้าทะเลเมื่อกี้เลย ถ้าถามผมว่าจากที่ผมชิมไปคำแรกเนี่ย ผมแนะนำคำไหนที่ผมชอบนะผมชอบตอนนี้อันนี้เลย หน้าอันหน้าทะเลรวมอร่อยกว่า
ทะเลรวมให้เป็นตอนนี้ให้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ยังเบอร์หนึ่งอยู่
เบอร์หนึ่งอืม สำหรับผมนะสำหรับผมแต่สำหรับเพื่อนๆอาจจะชอบหน้าอื่นก็ได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกคน เออถูกใจในรสชาติไม่เหมือนกัน ขออีกคำ
มับ
อือหื
อืม
อ
ได้เรื่องไหม
ผมก็กินพิซซ่าหลายๆแบรนด์มานะ
ไม่ใช่แค่กินเคยไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อืมพรีเซนเตอร์ถ่ายบทถ่ายแบบผมก็เคยครับอย่างพิซซ่า เออชื่ออะไรกันพิซซ่าคอมพานีผมก็เป็นนายแบบเหมือนกันเคยถ่ายโฆษณาให้เขาอยู่ แต่ว่าตัวนี้ผมชอบอย่างนึงคือแป้งให้ให้ความรู้สึกเหมือนกิน มีความสัมผัสที่นุ่มที่หนาครับกินอร่อยแล้วก็
ไม่กระด้าง
ไม่กระด้างนุ่มนวลแล้วก็ไอตัว ปรุงรสชาติมาดีตรงขอบใช้ได้เลยอร่อยแต่ด้านในไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเท่าไหร่จะเป็นเอ่อวัตถุดิบรสชาติของวัตถุดิบมากกว่า กินยังกินยังเขา
กินอย่างนี้นะมะขวิดชอบไปนะ
อืม แต่ผมผ่านนะอันนี้
โอเค
ผมให้ไว้เป็นเบอร์สองก่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อน มาต่อมาหน้าที่สาม ผมขอมาที่แซลมอนอบชีสครับ
แซลมอนแซลมอน
ใครเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับแซลมอนมาเลย ให้แซลมอนมาเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อน โปะหน้าที่เห็นอยู่คือแผ่นละชิ้นอะแต่ว่าข้างในมันมีอีกนะ อืม อือหือวันนี้ ใครไม่บอกว่า cheat day ก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ยิ่งกว่าชีสเดย์ชีสทุกอันเลย
ชีสทุกแผ่นเลยที่มา <laughs> อืม อือหือคือกินกินพิซซ่าที่บ้านสวนใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะม่วงผลไม้ครับเพื่อนเป็นอะไรที่
ฟินสุดๆ
ฟินแต่วันนี้จะให้ดีหน่อยแดดร่มฝั่งนี้อีกนิดโอ้โหแดดร้อนที่ผ่านเลยบ้านสวนตอนนี้ก็
แดดแดดเปรี้ยงเลยตอนนี้
ร้อนมาก ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมกินเนื้อแซลมอนไปแซลมอนเขามีกลิ่นเหมือนลมควันมามันก็หอมหอมหอมแซลมอน burn ไฟนิดนึงครับก็หอมหอมเหมือนกลิ่นควันนิดๆ
ไม่ใช่แซลมอนสดนะเป็นแซลมอนแบบเบอร์ๆนิดนึง
burn แซลมอน burn มา อบมาแหละ เดี๋ยวขอกินขอบ อืม บอกว่าสามชิ้นที่ผมกินมาเนี่ย รสชาติไม่เหมือนกันสักชิ้นเลย ความอร่อยของรสชาติเนี่ยแตกต่างไปรู้สึกว่าแซลมอนเนี่ยมีรสชาติที่จัดจ้านอีกอันหนึ่งแต่ก็ผมยังชอบอันนี้มากกว่านะแต่
ยังให้ยังให้ไอตัวไอนี่อันแรกเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะเบอร์หนึ่ง
เป็นทะเลรวม
ทะเลรวมเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
แซลมอนนี่ก็กลิ่นดีครับสำหรับคนที่ชอบแซลมอนจะชอบเลย ก็
แล้วระหว่างแซลมอนกับไอ อันเมื่อกี้
แซลมอนเบอร์เบอร์สอง
เบอร์ตอนนี้แซลมอนเบอร์สองนะ
อืม
ไอสองอันเมื่อกี้ยังยังยังสู้อันแรกกับอันนี้เบอร์แซลมอนไม่ได้
อืม อืมพี่ขอผ่านนะ
อ่าโอเค
ชิมอันนี้ชิมผ่านให้เพื่อนดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง รับรองไม่เหลือ อืมต่อไปหน้าที่สี่ ที่สี่นี่จะเป็นหน้า มีกุ้งสับปะรดน่าจะเป็นหน้ากุ้งเนาะหน้ากุ้งอบชีส
ฮาวาเอียนหรือเปล่า
ไม่รู้อาฮาวายเอียนหรืออะไรมันเป็นกุ้งอบชีสแหละหนาๆเลย
หนาๆเลย
หนาตึ๊บเลยอ่ะน่ากินน่ากิน อืม เหมือนเดิมขอชิมเนื้อก่อน ปั๊บ มาครับ เหมือนเดิม คือตรงวัตถุดิบเนี่ยตรงกลางของแผ่นนะครับตรงกลางของตัวชิ้นพิซซ่าเนี่ย รสชาติเขาจะไม่ค่อยปรุงมาเป็นรสชาติของวัตถุดิบกับชีสคือเนื้อก็เนื้อเลยแล้วก็ตัวรสชาติชีสเท่านั้นเองแต่ว่ารสชาติจริงๆจะมาอยู่ที่บริเวณขอบเขาทำอย่างนี้ครับ คือกัดขอบเนี่ยปุ๊บรสชาติฟุ้งกระจายเต็มปากแล้วขึ้นมาเลย รู้เลยว่าอันนั้นเราชอบไม่ชอบเลย มาละขอขอบครับครั้งนี้ดูว่ารสชาติเป็นไง เมื่อกี้ผมชิมตรงกลางไป ยังไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมีรู้สึกแค่มีกลิ่นชีสกับกลิ่นวัตถุดิบนั่นเอง มาครับตรงขอบครับ อืม ชิ้นที่สี่ก็รสชาติแบบที่สี่ครับไม่มีซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อืมรสชาติเปลี่ยนไปแล้วก็กลิ่นกลิ่นที่ฟุ้งอยู่ในปากผมเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยอันนี้จะเป็นกลิ่นเหมือน เหมือนหางกุ้งไหม้ <laughs> เหมือนเปลือกกุ้งไหม้อะกลิ่นมันคุ้งอยู่ในกระเพดานปากอ่ะ
burn burn
อืม อืมเหมือนกุ้งเหมือนกลิ่นกุ้งเผา อืมที่แน่เนื้อกุ้งเยอะครับเนื้อกุ้งเขาไม่ได้มีเป็นแค่ตัวนะเขามียังเป็นแบบชิ้นๆในในนี้อีกเต็มเลยเนี่ยเนื้อกุ้งนั้นเลย อืม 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 โอเคขอผ่านชิ้นที่สี่ครับ
อันนี้
ต่อมาชิ้นที่ห้าเป็นอะไรเอ่ย ปึ๊บ นะ
เบคอน
ข้าวโพดข้าวโพดเบคอนชีสเหมือนเดิม
น่าจะเป็นเบคอนมากกว่าแฮมนะ
อืม
ทรงมันออกไปทางเบคอน
เหมือนเดิมอันนี้เขาเขาได้นำพาส่งมาสักพักแล้วคือจริงๆแล้วอย่างชีสเนี่ยมันจะยืดกว่านี้เยอะเลยเนี่ย อันนี้มันมันเริ่มเย็น
ถ้าไปเวฟซะหน่อยนะ
อืมเวฟสักหน่อยให้มันคลายตัวนะมันจะยืดอะไรเนี้ย นะครับชิ้นที่สี่รสชาติจะเป็นไงผมขอขอบกันเลยเนี้ย รู้อยู่แล้วพวกเบคอนกับพวกข้าวโพด เรากินรสชาติเลย อืม นัวนัวมีความนัวนัวในเรื่องของชีสแล้วก็มีกลิ่นข้าวโพดโดนไฟ เบคอนไม่ค่อยชัดกลิ่นผมว่ายังไม่ชัดนะทั้งที่ผมกินเบคอนมาแล้วแต่ สำหรับคนที่ชอบ ความนัวๆในเรื่องของชีสนะอันนี้รู้สึกฉ่ำเลยชีสเยอะมาก ขอทำ อืม รู้สึกมันจะเป็นส่วนผสมของไอ้ตัวชีสกับตัวข้าวโพดครับมันมีความหอม ละมุน อร่อยบวกกับแป้งที่หนากินเพลินดีครับ ผมขออ่าน ขอชิมอีกชิ้นสุดท้ายให้เพื่อนดูครับตอนนี้ เยอะแยะเละเทะหมดแล้ว
ไส้กรอก
มาต่อไปหน้าไส้กรอกลมควันครับ
ชีสไหม
พร้อมกับอบชีสเหมือนเดิม ทุกชิ้นชีสหมดเลย กี่แคลไม่ต้องนับนะเพื่อนๆวันนี้
ล้านแคล
อืม
ชนะหมื่นแคลไปเลย
<laughs> มาผมขอขอบเลยเพราะรู้แล้วนะครับเพื่อนๆขอบจะมีรสชาติที่เยอะกว่าตรงกลางคือถ้าเกิดเป็นหน้าตรงกลางเนี่ยเขาจะเน้นไอ้รสชาติวัตถุดิบ มาเรา ตรงขอบก่อนเลยเออ อืม คล้ายๆไอ้นี่คล้ายๆตัว เบคอนข้าวโพดรสชาตินะแต่ว่ามันมีกลิ่นเบรกมาก็คือในเรื่องของเบไอ้ไส้กรอก
ไส้กรอกมาช่วยตัด
มี มีกลิ่นไส้กรอกลมควัน ไส้กรอกอันละสิบบาทก็ได้นะ <laughs> จริงๆแล้วที่ผมว่าตรงๆนะคือกลิ่นมันประมาณนั้นนะแล้วก็ตัวเนื้อไส้กรอกเนี่ย texture มันไม่ได้หวือหวาสำหรับผมนะผมเคยกินไส้กรอกอันนึงหลายๆตังค์มามันก็ texture มันจะแบบนุ่มเด้งมี มีการสู้ควันมากกว่านี้อันนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้หวือหวามาก
ทั่วไปทั่วไป
อืมทั่วไปหน่อย แต่ก็รสชาติก็โอเค อืม อืม อันนี้ โอเคผ่านเดี๋ยวผมขอวางก่อนเมื่อ
โอเคอันนี้ให้จัดอันดับหน่อยอันดับหนึ่งอันดับสองคืออันไหนสำหรับพี่เลย
หมดแล้วลองดูสภาพก่อนก่อนที่ผมจะโซโล่อีกที อันนี้ชิมทุกหน้าแล้วให้เพื่อนดู เละ
เดี๋ยวอันไหนอันดับหนึ่งอะพี่อันดับหนึ่ง
สำหรับอันดับหนึ่งที่ผมชอบนะ
ยกขึ้นมาเลยพี่ยกขึ้นมาเลย
นี่เลย นี่เลย
อันดับหนึ่ง
หน้าหนึ่งอันดับหนึ่งในดวงใจของของ
พีวิทย์นะฮะ
ร้านนี้นะแล้วของพี่วิทย์ที่พี่วิทย์ชอบเขาก็คือพี่วิทย์สั่งมาลองจริงๆเขามีทั้งหมดสิบกว่าหน้าครับที่เขาทำที่บ้าน ต้องบอกว่า คุณภาพดีครับเพราะว่าเขาเป็นสินค้าที่ ทำขายแบบในบ้านอ่ะคือเขากินยังไงเขาทำอย่างนั้นแล้วก็ ให้แป้งมาที่คุณภาพดีทีเดียวหนานุ่มแล้วก็ไม่บางสำหรับคนที่ชอบแป้งหนานุ่มนะโอเค อืม
อันนี้คือหน้าอะไรเมื่อกี้พี่ยกขึ้นมาแล้วยังไม่บอกหน้าเลย
ไหนหน้าทะเลรวมอืม
อันนี้คือหน้าทะเลอ่าหน้าทะเลรวมเบอร์หนึ่ง
ทะเลรวมเบอร์หนึ่งเลย
อ่าเบอร์สอง
เบอร์สองที่พี่วินให้นะ
เมื่อกี้แซลอะไรแซลมอนหรือเปล่า
จะเป็นเออแซลมอนอยู่ไหนวะนู่นนี่แซลมอนแซลมอนลมควัน
อืม
เบคอนอบชีสเหมือนเดิม
อ่า
เออแซลมอนลมควันแล้วก็อบชีส
ที่หนึ่งที่สองของพี่วิทย์นะฮะ
อืมสำหรับเพื่อนๆอาจจะลองลองถ้าเกิดสนใจอยากจะ เฮ้ยอยากยิงตามพี่วิทย์ว่ามันอร่อยไหมหรือว่าอยากจะลองนะครับสามารถติดตามเข้าไปสั่งตามเพจเดี๋ยวพี่วิทย์จะให้น้องเติ้ลแปะไว้ให้ได้เนาะเออเดี๋ยวแปะแปะเพจไว้ให้หน่อย
ได้พี่
ก็ ทั้งหมดนี้วันนี้ก็ พี่วิทย์จริงๆอยากจะทำรีวิวเรื่องร้านอาหารยังไงก็ฝากเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับติดตามไปด้วยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่อาจจะตอนโควิดมันดีขึ้นแล้วหรือว่าสถานการณ์เชื้อไวรัสมันปลอดภัยขึ้นแล้วนะ พี่วิทย์ก็จะมีแผนว่าจะตามไปรีวิวร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่สวยๆร้านส้มตำเด็ดๆอะไรเงี้ยพี่จะทำหลายๆสไตล์แล้วก็แต่ว่าอันดับแรกเลยที่จะทำให้น้องๆหรือ เอฟ ซี ทุกคนคอยติดตามนะครับก็คือเปิดหัวมาเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันเป็นอาชีพนักแสดงมาด้วยนะครับก็คือเรามีมีในเรื่องของ action movie มาด้วยอาจจะเติมแต่งในเรื่องของอรรถรสการบันเทิงเข้าไปในในคลิปนั้นๆนะครับเปิดหัวมาอาจจะมีเพื่อนๆอาจจะได้เห็น action ต่อสู้กันเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเชิญสตันท์แมนเพื่อนๆมาช่วยเปิดหัวในคลิปนั้นๆนะครับหรือว่าน้องๆ เอฟ ซี คนไหนต้องการเห็นพี่วิทย์ทำอะไรก็เอ่อคอมเมนต์มาในข้อความได้เลยครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะลองสรรหาทำให้นะครับ ครับผมสำหรับร้านค้าร้านขายอาหารหรือว่าเอ่อมีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะครับต้องการให้ผมช่วยรีวิวในช่วงกระแสของโควิดนะครับที่ค่อนข้างยากลำบากกันก็คืออาจจะมีลูกค้าน้อยหรือว่าอาจจะเข้าไม่ถึงกลุ่มลูกค้านะครับต้องการหรือว่าสนใจจะให้ผมช่วยรีวิวสินค้าหรือว่า product อาหารต่างๆเนี่ยสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับตามเอ่อเพจข้างล่างนี้เลยครับก็กล้ามใหญ่พาตะลุยนะครับรับรองถึงผมแน่นอนก็คือในช่วงกระแสของโควิดเนี่ยผมจะช่วยรีวิวสินค้าให้ฟรีโดยที่ไม่คิดมูลค่าใดถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับเอ่อ
โดยเฉพาะชาวนนทบุรี
เออโดยเฉพาะใกล้พื้นที่ผมก็คือใกล้กับบ้านผมนะครับก็คือจังหวัดนนท์นั่นเองก็คือจะเสียค่าส่งไม่ไม่ไม่มากแล้วก็เอออาจจะส่งถึงได้ไวก็คือจะทำให้ product เนี่ยไม่เสียหายได้นะครับถ้าสนใจจริงๆก็ฝากมาเลยครับส่งมาผมให้ให้ผมรีวิวร้านก็อาจจะได้ในเรื่องของกลุ่มของเอ่อลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ของผมเนี่ยได้เห็นมากขึ้นนะครับก็อาจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการค้าการขายมากขึ้นผมยินดีอย่างยิ่งนะครับผมฝากไปด้วยครับถ้าเกิดสนใจก็ตามนี้เลยครับ
ที่อื่นก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่แค่นนท์นะที่อื่นก็รับ
กล้ามใหญ่ เออ สำหรับเอ่อถ้าเกิดอยู่ไกลหัวจังหวัดนนท์ก็สามารถส่งมาให้ได้ครับทั่วประเทศแหละครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นสินค้าอะไรที่มันเป็นเอ่อสินค้าของกินที่มันเป็นของแห้งเราสามารถสั่งสั่งมาให้ผมส่งมาให้ผมรีวิวได้อีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดสนใจเนาะช่วงนี้ผมยังไม่ได้คิดในเรื่องของมูลค่าใดทั้งสิ้นนะครับช่วยกันแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นผมในเรื่องของเอ่อ แสดงเป็น acting movie มากขึ้นในคลิปต่างๆเพื่อเพิ่มอรรถรสในเรื่องการรับชมนะครับไม่ใช่ว่ามารีวิวอาหารการกินอย่างเดียวแต่ว่าพี่หลักๆเนี่ยอาหารเนี่ยจริงๆพี่อยากจะทำคลิปแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวน้องๆก็คอยติดตามครับว่าวันหนึ่งพี่วิทย์กินอะไรบ้างถ้าเกิดมันบางลงอันนั้นแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดเฮ้ยมาจับแล้วมันยังหนาขึ้นนั่นแสดงว่าเราต้องเพิ่ม workout ละหรือไม่เราก็ต้องลดอาหารลงบ้างก็คือเลือกหมวดหมู่กินลงหลักการง่ายๆแค่นี้เองพี่เองไม่ได้นับแคลใดๆทั้งสิ้นเลยพี่เป็นคนที่อยากกินอะไรกินได้เลยครับอิสระอย่างวันเนี้ย ถามว่าชีสเนี่ย ชิ้นหนึ่งกี่แคลพี่กินได้หมดเลยง่ายๆครับเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนอย่าไปซีเรียสเรื่องอาหารการกินแต่ว่าควรที่จะฉลาดในการกินครับเรากินแล้วเราต้องรู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปเท่านั้นเองแต่ว่าพอกินแล้วเราต้องมีวินัยในเรื่องการใช้ออกไปด้วยใช้ให้มันหมดเพื่อที่จะดึงเอาของเก่าออกมาใช้ด้วยแต่ถ้าเกิดน้องๆยังใช้ยัง burn ของเก่าไอ้ของใหม่ที่เข้าไปน้องไม่สามารถที่จะ burn หมดน้องก็ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะกินน้อยลงเท่านั้นเองให้ชีวิตร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอันนี้พี่วิทย์ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเคล็ดลับง่ายๆวันนี้คือนอกเหนือจากการรีวิวเนาะก็เป็นในเรื่องของเอ่อ น้องๆ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาว่าเฮ้ยอยากกินแบบชีวิตจริงๆแล้วทุกคนกินไม่เหมือนกันครับเราใช้ยังไงเรากินอย่างนั้นดีกว่าแล้วก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงรูปร่างเราสมส่วนมีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยงามเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับขอให้ติดตามเทปต่อๆไปครับว่ามีอะไรบ้างขอติดตามในเทปหน้าๆครับว่ามีอะไรมาให้เพื่อนๆรับชมครับสวัสดีครับผม